ช่วงนี้เพจลุงศักดิ์มักม่วน YouTube ของลุงศักดิ์มักม่วนเป็นหยังคือบ่ค่อยลงข่าวของ AB ครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิงบ่ว่าใน YouTube และอยู่ในเพจ เมื่อนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2567 กับบรรยากาศฟ้าฝนตกในภาคอีสานสร้างความชุ่มฉ่ำแก่พื้นดิน แนมไปทางใดก็มีแต่ความเขียวขจี ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร เข้าสู่ห้วงพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาลงปักดำหว่านข้าวหว่านน้ำเป็นห้วงของพี่น้องเกษตรกรลงผลิตผลของการเกษตรบ่ค่อยได้ลงคลิปของ AB แอน บอย น้องแล้วก็น้องเพชรพลอยปานใดดอกพี่น้องช่วงนี้ครับเพราะว่าถ้าว่าตามที่จริงเป็นช่วงแห่งความสุขของครอบครัว AB แล้วก็แน่นอนล่ะพี่น้องถ้า AB ถ้าแอนบอยมีความสุข FC ของแอนบอยบ่ว่าอยู่ในบ้านฮักของบ้านฮัก AB หรืออยู่ในเพจของแอนของบอย ซึ่งมี FC อยู่เป็นล้านๆคนก็ย่อมมีความสุขนำเป็นช่วงแห่งรอยยิ้มความสนุกสนาน ถ้าพี่น้องติดตามเพจของลุงศักดิ์มักม่วนก็สิบ่ค่อยเห็นคลิปของ AB ดอกพี่น้องย้อนเคารพสิทธิ์ของเพจหลักของเพิ่นถ้าอยากไปเบิ่งชีวิตครอบครัวเบิ่งคลิปเต็มๆของแอนบอยน้องเพชรน้องพลอย ครอบครัวของหมอลำใจเกินร้อยก็ติดตามได้กับที่เพจหรือ YouTube ของเพิ่นตรงๆ เพจของลุงศักดิ์มักม่วนเป็นเพจที่ติดตามข่าวสารทุกแง่ทุกมุมของครอบครัว AB มักบ่นิยมเอาก๊อปเอาคลิปของศิลปินเพิ่นมาลงให้เกียรติศิลปินเพิ่นกว่าคลิปแต่ละคลิปที่เพิ่นเฮ็ดออกมาได้กว่าสิเห็นภาพสวยๆงามๆแต่ละคลิปบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง มันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้การตัดต่อต้องมีแอดมินที่ดี แม้สิมีบางคนไปโหลดคลิปไปก๊อปคลิปเพิ่นมาลง อันนี้บ่แม่นนโยบายของลุงศักดิ์มักม่วนบ่แม่นนโยบายของเพจของลุงศักดิ์มักม่วน ฉะนั้น ช่วงแห่งความสุขของครอบครัว AB FC ของแอนบอยเพิ่นมีความสุข ถ้าเว้าไปก็คือแง่มุมเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆเดิมๆ เป็นแง่มุมแห่งความสุขของเพิ่นอาจสิบ่ได้เห็นภาพของครอบครัว AB คือเขาโหลดคลิปมา อันนี้บ่แม่นลุงศักดิ์บ่ได้เฮ็ดแต่ก็ให้กำลังใจเพิ่นคือเก่าอย่าลืมติดตามอย่าฟ้าวลืมกันแล้วก็ฝากติดตามไว้ให้เด้อพี่น้องที่เป็นแฟนเพจของลุงศักดิ์มักม่วนไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ